ล่าสุดนั้นสีจิ้นผิงไม่ไปร่วมงานรับตำแหน่งของ ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในวันที่ 20 มกราคม 2568 นะครับทำไมสีจิ้นผิงถึงไม่ไปร่วมงานแล้วทำไมทรัมป์ถึงชวนไปร่วมงานเนี่ยสะท้อนอะไรนะครับรวมไปถึงจีนกับสหรัฐเนี่ยมีโอกาสที่จะตกลงกันได้หรือเปล่านี่คือ topic ที่วันนี้จะชวนดร.อาร์มพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับดร.อาร์มครับ
สวัสดีครับคุณวารินสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับก่อนที่จะไปดูว่าทำไม ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงถึงไม่ไปร่วมงานในครั้งนี้นะครับ กลับไปที่คำเชิญก่อนดีกว่าครับทำไมทรัมป์ถึงเชิญครับมันสะท้อนอะไรครับ
<laughs> ก็สะท้อนความคาดเดาไม่ได้ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับคุณวารินเพราะว่าปกติเราก็คงจะต้องคิดกันนะฮะว่าเขาน่าจะต้องเชิญพันธมิตรใกล้ชิดนะครับแต่จริงๆนี่ตามหลักการนี่เขาไม่ควรจะเชิญใครเลยนะผู้นำ เพราะว่าตาม พิธีการทูตนะฮะปกติเนี่ยพิธีการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเนี่ยมันเป็นเรื่องในประเทศนะครับคุณวาริน
ครับ
แล้วก็ตามหลักการเนี่ยในการทูต ซึ่งก็เป็นแนวพิธีการของสหรัฐเนี่ยเขาจะเชิญทูตประเทศต่างๆมาเข้าร่วม
อืม
แต่ไม่เคยมีที่บอกว่าจะเชิญผู้นำประเทศโน้นประเทศนี้
ครับ
นะครับ ทีนี้ลำดับถัดไปบอกว่าจะเชิญผู้นำคนก็อาจจะคิดว่าก็ต้องเชิญเนี่ยพันธมิตรใกล้ชิด มาแหวกแนวเลยบอกว่าโอ๊ยอยากจะโทรศัพท์ชวนเชิญสีจิ้นผิงนะครับ
อืม
แล้วที่มันน่าสนใจเนี่ยเพราะว่าทรัมป์นี่รู้สึกช่วงนี้นี่เอ่ยคำหวานกับสีจิ้นผิงบ่อยๆนะครับคุณวาริน
อื
เมื่อวันก่อนนี่ก็เพิ่งพูดที่แถลงข่าวนะครับบอกว่าโอ๊ยจีนกับสหรัฐนี่ถ้าร่วมมือกันนี่แก้ปัญหาได้ทุกปัญหาในโลกนะครับ
ม
<laughs> แล้วก็ชมสีจิ้นผิงนี่ไปหลายครั้งมากนะครับ
อืม
แต่ความหมายเนี่ยมันก็เลย น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเราเนี่ยมักจะคาดหมายกันนะคุณวาริน
ครับ
ว่านี่เขาตั้งท่าจะซัดกันและจีนกับสหรัฐ นะครับแต่ตอนนี้หลายคนเริ่มถามคำถามคุณวารินมันจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะไม่ซัดกัน
อืม
นะครับเพราะว่าสิ่งที่ทรัมป์เนี่ย
อืม
คือการเชิญเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า friendly gesture นะครับก็คือมันเป็นท่าทีที่เป็นมิตร
ครับ ครับ
นะครับคือจริงๆทรัมป์ก็คงรู้ว่าสีจิ้นผิงก็ คงยากที่สีจิ้นผิงจะมานะครับแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับ สัญลักษณ์ว่าเราไม่ได้เป็นศัตรูกันนะคุณวาริน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ทรัมป์เนี่ยเขาก็ มีความพิเศษตรงนี้ก็คือเขาทะเลาะกับใครเนี่ยเขาไม่แตกหักกัน
อืม
นะครับเขาไม่มี มิตรแท้ศัตรูถาวรนะครับคุณวาริน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็เลยบอกว่าจริงๆถ้าวันหนึ่งเกิดสองคนนี้มารักกันเกิดจีนกับสหรัฐ อาจจะดีลกันได้นะครับมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สักทีเดียว
ครับ
นะครับ คนที่คิดแบบนี้เนี่ยเขาชอบพูดถึงภาษิตอเมริกาแล้วก็ประวัติศาสตร์อเมริกาช่วงหนึ่งที่ เรียกว่า only Nixon can go to China คุณวาริน
อ๋อเหรอฮะอ่า
คือมีนิกสันเท่านั้นที่ไปเมืองจีนได้ก็คือความหมายก็คือว่าตอนนั้นน่ะนิกสันเนี่ยนะครับเป็นคนแรก
ครับ
ที่ไปเมืองจีนจับมือกับประธานเหมาคุณวารินอาจจะจำได้
อืม
เริ่มต้นความสัมพันธ์จีนกับสหรัฐแล้วสาเหตุที่นิกสันทำได้เพราะว่านิกสันเป็นคนที่ทุกคนรู้ว่าเกลียดคอมมิวนิสต์
อืม
ทุกคนรู้ว่านิกสันเนี่ยโอ้ไม่ชอบคอมมิวนิสต์มากเพราะฉะนั้นนิกสันไปเจอเหมานี่ไม่มีใครว่า
อืม
เหมือนกับ only Trump can go to see Kim Jong Un นะครับประมาณเหมือนกัน
อ่า อ่าอ่าอ่าเข้าใจแล้วฮะ
นะครับเรานึกไม่ได้ว่าโอบามาจะไปเจอได้ไบเดนจะไปเจอได้นะครับ แต่คล้ายๆเหมือนกันว่าเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าเป็นผู้นำสหรัฐที่อาจจะสามารถ ที่จะกลับลำความสัมพันธ์จีนกับสหรัฐที่มันดิ่งเหวลงเรื่อยๆเนี่ย
อืม
เผลอๆจะต้องเป็นทรัมป์อ่ะคุณวาริน เพราะว่าถ้าเป็นเดโมแครตเนี่ยนะครับแล้วไปดีกับจีนนี่ก็จะถูกด่าเละเทะเลย
อืม
นะครับจะถูกหาว่าอ่อนเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมครับ
อ่า อืม
ริพับลิกันคนอื่นก็เหมือนกันแต่ทรัมป์นี่ทุกคนรู้ว่าโอ้ทรัมป์นี่ไม่ชอบจีนทรัมป์นี่ซัดจีนตลอดนะครับแต่อยู่ๆเกิดทรัมป์มาญาติดีกับจีนนี่เนี่ยก็ไม่เห็นมีใครออกมาแสดงความเห็นว่าไปเชิญสีจิ้นผิงได้ยังไง ใช่ไหมครับทรัมป์อ่อนแอเกินไปหรือเปล่าทำไมอ่อนข้อต่อจีนอย่างนั้นไม่มีเลยใช่ไหมครับเพราะว่าทุกคนรู้ว่าทรัมป์
อืม
แข็งกับจีนอยู่แล้วนะครับแต่อันเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่า
อืม
มันก็มี ความคาดเดาไม่ได้อยู่เยอะกับความสัมพันธ์จีนกับสหรัฐในปีหน้าครับ
ครับ หรือจะมองว่าต้องการจะโชว์พาวหรือเปล่าฮะ แล้วสีจิ้นผิงก็ไม่เล่นเกมนี้
คือจริงๆเนี่ยสีจิ้นผิงเนี่ยกับทรัมป์เนี่ยเขามีบุคลิกตรงกันข้ามกันคุณวารินสังเกตไหม
อืม
คือทรัมป์เนี่ยอย่างที่คุณวารินพูดเลย เขา ชอบเสี่ยง
อืม
เขาชอบเสี่ยงแล้วก็เขาเมื่อวันก่อนนี่เขาไปเปิด การค้าขายที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ
อืม
แล้วก็มีคนถามเขาเรื่องนี้ว่าเอ๊ะท่านไปเชิญผู้นำต่างชาติเนี่ยทรัมป์บอกว่าก็เป็น good risk to take คือเป็นความเสี่ยงที่น่าสนใจดี
อืม
นะครับก็คือในมุมของทรัมป์เนี่ยมันมีอะไรเสียคุณวาริน นึกออกไหมครับคือเขาไม่มานะก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายมากแต่ถ้าเขามานี่
อืม
โอ้ตื่นเต้นได้หน้าหนึ่งไม่รู้กี่วัน
อืม
ต้องมีคนพูดว่าจะคุยอะไรกันนะครับ ได้พื้นที่ข่าวได้แล้วก็ได้ภาพว่าโอ้เนี่ย ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงต้องมาแสดงความยินดีเลยเหมือนกับที่ทรูโดก็ไปเจอทรัมป์และที่มาลาโกใช่ไหมครับ
อ่า
ประธานาธิบดีเม็กซิโกก็ต้องรีบโทรศัพท์ไปแล้วทุกคนอยากไปเจอทรัมป์หมดเห็นไหมเนี่ยทุกคนจะต้องมา
อืม
มาขอร้องมาเจรจากับเขาใช่ไหมครับ
อืมอืม
คือ ผมว่าในมุมทรัมป์ทรัมป์คงคิดอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่ทรัมป์เนี่ยเป็น
ครับ
risk taker คือเป็นคนชอบเสี่ยง
อืม
แต่กลับไปว่าสีจิ้นผิงนี่เป็นคนตรงกันข้ามคือสีจิ้นผิงเป็นคนที่ไม่ชอบเสี่ยงอะไรเลย คุณวาริน
อืมครับครับ
นะครับเพราะว่าเราจะสังเกตเห็นจากอย่างยกตัวอย่างนโยบาย zero COVID ของจีนจำได้ไหมครับตอนช่วงโควิด
ครับ อืม
มันชัดเจนว่าสีจิ้นผิงเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญมากกับ ความปลอดภัยความมั่นคงนะครับการกำจัดความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นสองคนเนี่ยบุคลิกต่างกันและนี่ก็เลยอธิบายด้วยนะครับว่าสาเหตุที่สีจิ้นผิงคงไม่ไปแล้วก็ไม่รับคำเชิญ นะครับก็เพราะมันก็เสี่ยงเกินไปในมุมเขานะครับไม่รู้ว่าไปถึงแล้วทรัมป์จะพูดอะไร
อืม
แล้วจะไปนั่งเป็นพระอันดับมันก็ยังไงอยู่นะครับแล้วไปถึงแล้ว
อืม อืม
กลับมาถึงเมืองจีนทรัมป์ยังซัดด้วยtariff ด้วยกำแพงภาษีอีกแล้วจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
อืม
มันก็มีความเสี่ยงอยู่มากนะครับอันนี้ก็เลยไม่ได้แปลกใจมากเหมือนกันที่เราบอกว่าสีจิ้นผิงตกลงคงจะไม่ได้ไปนะครับ
อืม อืมครับคือ คงไม่อยากจะเสี่ยงกับความคาดเดาไม่ได้ความไม่แน่นอน unpredictability ของทรัมป์ใช่ไหมครับซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ เป็น character ที่ชัดเจนมากของโดนัลด์ทรัมป์
แล้วมันมีความน่าสนใจนะครับว่าตอนนี้ priority ของทรัมป์เนี่ย เอาจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องจีนนะตอนนี้นะครับคุณวาริ
อืม อืมครับ
ตอนนี้ priority ของทรัมป์เนี่ยเป็นเรื่องสงครามรัสเซียยูเครน
อืม
เป็นเรื่องตะวันออกกลาง นะครับ แต่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยทรัมป์เนี่ยมีความคิดว่าสีจิ้นผิงน่าจะช่วยอะไรได้
อืม
คือตอนนี้เนี่ยนะครับหมากกระดานนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องจีนสหรัฐจีนสหรัฐนะครับจีนจะให้อะไรสหรัฐสหรัฐจะให้อะไรจีน เรื่องสองประเทศนะครับมันเป็นว่าจีนนี่จะไป ช่วยสหรัฐในเรื่องอื่นๆเนี่ยเช่นเรื่องรัสเซียเรื่องยูเครน เรื่องตะวันออกกลางได้อย่างไรบ้าง นี่มันก็เลยเป็นตัวที่ถอดรหัสประโยคเมื่อกี้ที่ผมพูดว่าที่ทรัมป์พูดออกมาว่าถ้าจีนกับสหรัฐร่วมมือกันแก้ได้ทุกปัญหาในโลกเพราะว่าทรัมป์ไม่ได้คิดถึงจีนแค่ในเรื่องของจีนแล้วตอนนี้
อืม
นะครับแต่ว่าทรัมป์ไปคิดถึงจีนว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้จีนนี่ไปบีบยูปูตินให้ด้วย
อืม
จะทำยังไงให้จีนนี่ไปช่วยเรื่องโน้นเรื่องนี้ นะครับ มันก็เลยมีภาพว่ามันเลยมีโอกาสเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่มีเลยที่บอกว่ามันจะมีดีลเกิดขึ้นได้เพราะว่าสิ่งที่จีนอาจจะให้กับสหรัฐได้ก็มี มากไปกว่าเรื่องภายในประเทศของจีนเอง เรื่องเศรษฐกิจการค้าของจีนเองนะครับแต่ว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเนี่ยเรื่องว่าจีนช่วยอะไรในสมรภูมิรัสเซียยูเครนได้บ้างจีนช่วยอะไรในตะวันออกกลางได้บ้างนะครับ มันเป็นเรื่องที่หมากกระดานนี้มันเชื่อมกันทั้งโลกนะครับ
ครับ อาจารย์คิดว่าสหรัฐอยากจะให้จีนช่วยเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนยังไงอะครับ
คือจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าคุณวารินจำได้เนี่ยในรัฐบาลทรัมป์หนึ่งเนี่ยทรัมป์นี่มีไอเดีย เหมือนกับฝังหัวมากเลยนะครับ ว่าเรื่องเกาหลีเหนือเนี่ยจีนพูดคำเดียวเกาหลีเหนือฟังเลย จำได้ไหมฮะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ยเคยชวนสีจิ้นผิงเนี่ยมาที่อเมริกานะแล้วก็คุยเรื่องเกาหลีเหนือกันยาวมากเลย แล้วทรัมป์ก็ตลกมากนะทรัมป์ก็ออกมาแถลงข่าวตอนจบบอกว่า เพิ่งเข้าใจแล้วว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะ สีจิ้นผิงก็อธิบายให้ฟังนะว่ามันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหมือนกันนะความสัมพันธ์จีนกับเกาหลีเหนือนะครับ
อืม
แต่คล้ายๆเหมือนกันว่าตอนนี้มุมมองของทรัมป์ก็คือรัสเซียเนี่ยไม่มีเพื่อน ในความหมายว่าถูกตะวันตกคว่ำบาตรถูกอเมริกาคว่ำบาตรเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจรัสเซียตอนนี้พึ่งจีนอย่างมากคล้ายๆเกาหลีเหนือแล้ว
อืม อืม
นะครับและในมุมของทรัมป์ก็คือว่าเฮ้ยถ้าจีนช่วยบอกปูตินให้ชัดเจนเลยว่าต้องจบแล้ว นะครับไม่เอาแล้วไม่รบแล้วเนี่ย นะครับแล้วจีนช่วยกดดันด้วย นะครับ อันเนี้ยปูตินก็จะยิ่งคือมีความเห็นของไมค์วอลซ์ที่ปรึกษาความมั่นคงคนใหม่ของทรัมป์เนี่ยที่บอกว่าต้องกดดันปูตินเรื่องเศรษฐกิจมากกว่านี้ แต่ประเด็นของเรื่องเนี่ยคือสหรัฐไปกดดันปูตินเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย มันกดดันได้ถึงจุดหนึ่งมันก็ไปต่อไม่ได้เพราะว่าเศรษฐกิจรัสเซียก็ไปพึ่งจีนแทนนึกออกไหมฮะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าจีนช่วยด้วยเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้แต่คำถามในความเห็นทุกคนก็คือแล้วจีนทำไมต้องไปช่วยสหรัฐ นึกออกไหมครับคุณวารินคือมีประโยชน์อะไรที่จีนต้องไปช่วยสหรัฐเรื่องนี้
อืม
นะครับมันก็เลยกลายมาเป็นคำถามเรื่องดีล ว่าเฮ้ยแล้วมันดีลกันได้ไหม นะครับสหรัฐบอกจะขึ้นกำแพงภาษีจีนสหรัฐจีนมีเรื่องไต้หวันจีนมีเรื่องทะเลจีนใต้เฮ้ยตกลงยังไงกัน แล้วถ้าเกิดว่าสหรัฐยอมจีนเรื่องเหล่านั้น นะครับลดลาวาศอกกันได้อย่างไรแล้วจีนจะมาช่วยไหมเรื่อง รัสเซียเรื่องยูเครน นะครับคือให้มันกลายเป็นเรื่องการทำดีลแล้ว คุณวรินทร์นึกออกไหมซึ่งมันไม่เหมือนสมัยรัฐบาลไบเดนรัฐบาลไบเดนไม่ได้คิดอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม อืมใช่ครับ ทั้งที่ความจริงแล้วสีจิ้นผิงกับ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็เป็นเพื่อนเก่าแก่กันใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยนะครับแต่นี่ไงครับคุณวารินผมถึงบอกไง ที่คนสหรัฐเขาบอก only Nixon can go to China only Trump can go to North Korea นะครับแล้วก็ only Trump can make a deal with China ถ้าเกิดในความหมายนี้ นะครับเพราะว่ายิ่งไบเดนนี่บอกว่าเป็นเพื่อนสนิทรู้จักกันกับสีจิ้นผิงมาตั้งแต่สมัยเป็นรองประธานาธิบดีด้วยกันนะครับไบเดนนี่ไม่สามารถเลยที่จะมาอ่อนกับจีนได้
อืม
นึกออกไหมครับ แล้วก็ไบเดนนี่ยิ่งบอกว่าจะต้อง เป็นเดโมแครตต้องรักษาประชาธิปไตยรักสิทธิมนุษยชนนะครับไบเดนไม่สามารถครับจะบอกว่าเป็นเพื่อนกับจีนได้ครับคุณค่าอุดมการณ์มันคนละเรื่องกัน แต่ทรัมป์นี่ข้อที่หนึ่งคือทรัมป์ไม่ได้สนใจอุดมการณ์อยู่แล้วทรัมป์ไปจับมือกับคิมก็ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดทรัมป์จับมือกับปูตินก็ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดนะครับและเช่นเดียวกันทรัมป์ถ้าเกิดว่าจะมา
อืม
partner กับสีจิ้นผิง ก็ไม่ได้มีอะไรที่บอกว่าทำไม่ได้เพราะว่าทรัมป์ไม่ได้สนใจเรื่องอุดมการณ์อยู่แล้วนะครับ ข้อที่สองก็คืออย่างที่เราบอกว่าทรัมป์เนี่ยมีภาพของการที่ ไม่ชอบจีน นะครับของการที่เป็นคนแรกอะที่ซัดจีนอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครที่จะมา question ว่าไอ้ทรัมป์จะอ่อนกับจีนหรือเปล่า นะครับอันเนี้ยมันทำให้ไอ้ตัว flexibility ของนโยบายของทรัมป์อะมากกว่าของไบเดน นะครับคือของไบเดนเนี่ยอาจจะมี room ทางนโยบายเนี่ย ไม่กว้างมากอะครับคุณวารินก็ทำได้ประมาณนี้ก็คือ4ปีไบเดนนี่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเรื่องความสัมพันธ์กับจีน แต่ว่าทรัมป์เนี่ยจริงๆแล้วมีช่องนโยบายที่กว้างมากว่าจะดีกับจีน นะครับจะกลางๆหรือว่าจะซัดจีนหนักแล้วก็กลับไปกลับมาได้ด้วยตามสไตล์ทรัมป์นะครับอาจจะซัดหนักแล้วก็ค่อยไปจูบกันหรืออาจจะจูบกันแล้วกลับไปซัดหนักนะครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่หลายคนก็เลยบอกว่ามันน่าสนใจนะครับ แล้วก็ทรัมป์เนี่ยก็ชัดเจนว่าตอนนี้เขามีไอเดียเรื่องการทำดีลบางอย่างกับจีน เพียงแต่ว่าคำถามคือตอนนี้คำถามไม่ใช่ว่าทรัมป์สนใจจะทำดีลหรือเปล่านะคำถามก็คือว่า มันจะเกิดขึ้นไหม จีนจะไปช่วยสหรัฐไหม แล้วมันจะต้องทำอะไรให้จีนมาตกลงกับสหรัฐ นะครับคำถามมันเป็นลักษณะนี้และคำถามมันก็คือว่าแล้วจีนไปตกลงกับสหรัฐเนี่ยสมมติตกลงกันจริงๆเนี่ย จีนจริงใจแค่ไหนหรือว่าเป็นแค่การซื้อเวลาเหมือนกันกับเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนนะครับตอนนี้ทุกคนก็คิดว่ามันก็คงจะหยุดยิงอะครับคุณวาริน แต่คำถามต่อไปก็คือหยุดยิงนี่คือรัสเซียซื้อเวลาหรือเปล่า
อืม
นึกออกไหมฮะคือรัสเซียเนี่ยไป เรียกว่าเตรียมอาวุธเพิ่มขึ้น <laughs> ไปเตรียมกำลังมากขึ้นแล้วเดี๋ยวรัสเซียก็เอาอีกอะนะครับหรือว่ามันจะจบได้จริงนะครับคือตอนนี้คำถามเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ
อืมครับ แล้วจีนกับสหรัฐมีโอกาสที่จะกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกันได้ไหมครับอาจารย์
คือผมเนี่ย คิดว่าเป็นไปได้ นะครับในยุคของทรัมป์นะครับคืออย่างนี้คือมันน่าสนใจเพราะว่าถ้าคุณวารินถามคำถามนี้ในยุคไบเดนเนี่ย
อืม
ผมตอบได้ 100% เลยว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
ใช่ไหมครับถ้าคุณวารินมาถามคำถาม ในยุคของแฮร์ริสผมก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้
อืมอืม
นะครับ แต่ว่า คุณวารินถามคำถามยุคทรัมป์เนี่ย มันเป็นไปได้ แบบตรงกันข้ามไงคือมันเป็นไปได้ทั้งว่าดีลกันได้ดีกันได้นะครับ
อืม
แต่มันเป็นไปได้กันแบบโอ้โหแย่แบบแตกหักกันแบบยิ่งกว่าสมัยไบเดนยิ่งกว่าสมัยแฮร์ริสอีกก็เป็นไปได้เหมือนกัน ที่เราคุยกันวันนี้ว่าไอ้ช่องว่าง นะครับทางนโยบายของทรัมป์เนี่ยมันกว้างมาก นะครับ
อืม
คือทรัมป์เนี่ยสามารถทำได้ทั้งไปจูบ กับสีจิ้นผิงนะครับแล้วก็ตกลงประกาศดีลร่วมกันนะครับแล้วก็กลับมา reset ความสัมพันธ์แล้วก็จะไม่มีใคร ที่จะว่าอะไรทรัมป์มากนะครับ ต่างกับไบเดนแฮร์ริสเนี่ยไม่อยู่ใน position ที่จะทำได้นะครับแต่ขณะเดียวกันทรัมป์เองเนี่ยก็อาจจะซัดจีนแรงเลยเพื่อจะสร้างอำนาจต่อรอง เพราะว่าวิธีการสร้างอำนาจต่อรองของทรัมป์เนี่ยก็คือทรัมป์ อยู่ๆก็ทำเนี่ยอยู่ๆก็ขึ้นกำแพงภาษี 60% อย่างเงี้ยอำนาจต่อรองของทรัมป์ แล้ว ก็ดีลกับจีนก็คือไม่ขึ้นแล้วอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ
อืม
คือทรัมป์เนี่ย สร้างอำนาจต่อรองขึ้นมาเพื่อที่จะไปต่อรองดีลเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้อีกที่อยู่ๆมันอาจจะถ้ามันยังดีลกันไม่ได้ตอนแรกทรัมป์อาจจะต้องซัดจีนหนักเลยนึกออกไหมครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราบอกได้ก็คือ ข้อที่หนึ่งก็คือไอ้ความผันผวนแล้วก็ช่องของนโยบายทรัมป์เนี่ยมันไปได้ไกลมาก นะครับ ตั้งแต่ที่แรงมากกับจีนไปจนถึงรักกับจีนนะครับแต่ว่าถามว่า ultimate goal ก็คือจุดประสงค์ สุดท้ายของทรัมป์จริงๆตอนนี้มีความสนใจที่จะทำดีลกับจีนครับคุณวาริน
อืมครับ แล้วทรัมป์จะสื่อสารเรื่องนี้กับในบ้านตัวเองยังไงครับเพราะว่า ภาพที่ฉายมาตลอดเนี่ยก็คือดูค่อนข้างแรงกับจีนนะฮะ
คือทรัมป์ก็ต้องสื่อสารว่าอเมริกาได้อะไรบ้าง
อืม
นะครับ มันก็มี 2-3 เรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือ จีนช่วยอเมริกาไหมเรื่องสงคราม เนี่ยรัสเซียยูเครน เรื่องตะวันออกกลาง นะครับ เรื่องที่สองก็คือจีนจะซื้อของอเมริกามากขึ้นไหม นะครับ
อืม
จีนก็ประกาศได้นี่ครับจะซื้อเครื่องบินจะซื้อถั่วเหลืองนะครับ
อืม
เรื่องที่สามก็คือจีนจะมาลงทุนที่อเมริกาไหมเมื่อวันก่อนใช่ไหมครับซอฟต์แบงค์ใช่ไหมครับไปประกาศว่าจะลงทุนที่อเมริกามหาศาล
อืม อืม ครับ
เท่าตัวจากที่เคยประกาศไว้จีนจะไปประกาศอย่างนั้นไหม มหกรรมการไปลงทุนอเมริกา
อืม
นะครับจีนไม่ส่งออกของไปอเมริกาแล้วนะครับของจีนที่จะขายอเมริกานี่จะไปสร้างโรงงานที่อเมริกาเลย
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าทรัมป์นี่พูดคล้ายๆกับว่าทรัมป์ไม่ได้สนใจนะครับว่าเป็นโรงงานจีนโรงงานอะไรนะครับแต่ทรัมป์สนใจว่าต้องสร้างที่อเมริกา
อืม
นะครับ มันก็เป็นไปได้นะคุณวารินถูกไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอันนี้พวกนี้ก็เป็นไปได้ว่าถ้าทรัมป์ออกมาทำดีลใหญ่โตนะครับ แล้วจริงๆเนี่ย tariff เนี่ยก็ไม่มีใคร อยากได้อยู่แล้วนักธุรกิจเนี่ยนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆนักธุรกิจชนชั้นนำอเมริกาก็
อืม อืม
happy ไม่ต้องมี tariff
อืม
นะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเวลาผ่านไปคนก็จะถามว่าดีลนี้ตกลงอเมริกาได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนจีนซื้อเวลาหรือเปล่าจีนทำจริงไหมใช่ไหมครับ แต่ว่าความหมายก็คือทรัมป์เนี่ยกำลังสนใจจะทำดีลบางอย่างกับจีนจริงๆนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ อันนี้มันเป็นเรื่อง เนี่ยเป็นเรื่อง transactional นะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ นะครับแต่มันก็มีเรื่อง structural คือเรื่องเชิงโครงสร้าง นะครับยกตัวอย่าง เรื่องเชิงโครงสร้างถ้าที่พูดกันเมื่อกี้ก็คือเรื่อง หนึ่งก็คือ โรงงานไปผลิตที่อเมริกาแทนที่จะเป็นส่งออกสินค้าจากจีน เรื่องเชิงโครงสร้างอันที่สองที่พูดกันก็คือค่าเงิน ของจีนค่าเงินหยวน นะครับ
อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างหยวนกับดอลลาร์สหรัฐนะครับเพราะว่ามีคนบอกว่าหยวนเนี่ย อ่อนเกินไป นะครับ หรือเปล่านะครับอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกัน นะครับแต่ว่า คำถามก็คือว่า วันนี้ไม่ใช่แค่ว่าทรัมป์สนใจทำดีลไหมนะครับคำถามก็คือสีจิ้นผิงเนี่ยที่ไม่เนี่ยนะครับเราบอกสีจิ้นผิงคงไม่ไปหรอกเนี่ย ที่จะไปเจอทรัมป์แล้วสีจิ้นผิงสนใจไหมจะทำดีลกับทรัมป์หรือว่าสีจิ้นผิงจะมาในโหมดที่ เอ้ยฉันไม่สนคุณหรอก ฉันก็จะทำของฉันไปและฉันก็ไม่ได้สนว่าต้องไปค้าขายกับอเมริกาฉันจะทนเจ็บของฉันเอ๊ะสีจิ้นผิงนี่อยู่ในโหมดความคิดแบบไหนอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ
อืมครับตัวอย่างหนึ่งที่อาจจะเห็น วิธีการดีลของทรัมป์นะครับคือก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าจะต้องแบน TikTok ละซึ่ง deadline ก็จะมาถึงแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นว่าอ่ะถ้าเกิดว่า ByteDance ยอมขายหุ้นTikTok ให้กับ อเมริกาคือ TikTok ในอเมริกาเนี่ยให้เป็นของคนอเมริกันเนี่ยก็จะไม่แบน TikTok ครับเพราะว่าพอทรัมป์มาดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าคนรุ่นใหม่หรือกลุ่มฐานเสียงเขาที่เลือกเขาเนี่ยใช้ TikTok กันเยอะเหมือนกันครับอาจารย์
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีข่าวใช่ไหมครับคุณวาริน ว่าเศรษฐีที่เป็นนักลงทุนของ TikTok เนี่ยก็เป็นผู้บริจาครายใหญ่ให้กับแคมเปญของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับ
เออ อืม
แต่ว่าจริงๆเนี่ยความหมายมันก็ง่ายๆแหละครับว่าทรัมป์เขาไม่ได้สนใจเรื่อง อุดมการณ์เรื่องความมั่นคงแบบที่ไบเดนสนใจ
อืม
คือไบเดนเนี่ยมอง TikTok เนี่ยเป็นเรื่องความมั่นคง นึกออกไหมฮะไบเดนมองว่าเป็นเรื่องว่าทำไมข้อมูลคนอเมริกาไปอยู่ในมือของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับจีนแล้วต่อไปจีนจะรู้ข้อมูลคนอเมริกาหรือเปล่าแล้วก็เอ๊ะถ้าเกิดว่าคนอเมริกาทุกคนเล่น
อืม
TikTok แล้วจีนจะปั่นหัวปั่นคอนเทนต์manipulate คนอเมริกาได้ไหมคือเป็นเรื่องความมั่นคง นะครับแต่ว่าทรัมป์นี่เขาพูด เรื่องธุรกิจอ่ะ เอ๊ะมันต้องเป็นบริษัทอเมริกาต้องเป็นผู้ถือหุ้นอเมริกาต้องเป็นเจ้าของอเมริกาแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องด้วยเหตุผล ความมั่นคงหรืออุดมการณ์ทางการเมืองครับเป็นเรื่องเซ็งลีล้วนๆเลย
อืม
นะครับโอ้บริษัทนี้ต้องกำไรเยอะเลยนะครับไม่ควรจะเป็นคนจีนถือนะ
อืม
ควรจะขายคนอเมริกานะนึกออกไหมฮะ คือโลกทัศน์เนี่ยมันเป็นแตกต่างกัน นะครับทีนี้พอโลกทัศน์แบบทรัมป์เนี่ยมันทำให้คอม p r o m i s e ได้
อืม
นะครับคือถ้าเป็นโลกทัศน์แบบไบเดนเนี่ยธรรมะกับอธรรมเนี่ยมันคอม p r o m i s e ไม่ได้อะครับคุณวาริน มันก็ต้องสู้กันไปข้างหนึ่งอะนะครับทุกเรื่องอะไม่ใช่แค่เรื่องจีนนะครับเรื่องกับรัสเซียก็เหมือนกันแต่ของทรัมป์นี่พอมันเป็นโลกทัศน์พ่อค้านี่มันเป็นเรื่อง
อืม อืม
transaction หมดเลย คุณให้อะไรผมผมให้อะไรคุณ เราตกลงกันยังไงดีแล้วทรัมป์ชอบมากทำดีลใช่ไหมครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะเป็น roller coaster ทีเดียวครับคุณวาริน
อืม
คือสมมติเขาซัดจีนแรงก็ไม่ได้แปลว่า จะแรงตลอด แต่ว่าเขาตกลงกันได้ก็ไม่ได้แปลว่าตกลงกันได้จริงนึกออกไหมฮะ
ครับ ครับ
มันจะมีความน่าสนใจมากเลยนะครับ4ปีต่อจากนี้ครับ
ครับทั้งหมดทั้งปวงนี้ที่เราวิเคราะห์กันมาเนี่ยเหมือนกับจีนเป็นฝ่ายตั้งรับหมดเลยนะครับอาจารย์ครับในปีหน้าเราจะเห็นจีน proactive อะไรในบางเรื่องบ้างไหมครับหรือนี่คือบุคลิกของสีจิ้นผิงครับที่ เราจะเห็นว่าเป็นเหมือนกับฝ่ายreceptive มากกว่า proactive เนี่ยฮะ
คือตอนนี้เนี่ยมันถามว่าจีนจะ มองเรื่องนี้ยังไงนะครับ3แบบที่เป็นไปได้ แบบที่1ก็คือจีนต้องการที่จะเจรจาแล้วก็ทำดีลที่ตกลงที่จะคง globalization ไว้จริงๆนะครับก็คือตกลงกับสหรัฐที่ว่าให้ยังจีนค้าขายกับสหรัฐอยู่ด้วยจีนยังอยู่ในระบบโลกนะนี่คือแบบที่1นะครับ แบบที่2ก็คือจีนจะตกลงกับสหรัฐเนี่ยแต่หลอกสหรัฐ ซื้อเวลา นะครับให้สหรัฐยังไม่ต้องขึ้น tariff แต่จีนก็ทำเหมือนเดิม นะครับจีนก็จะเล่น วิธีเดิม นะครับเพียงแต่ว่าแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อของสหรัฐอย่างที่ตั้งใจสุดท้ายก็ไม่ได้ไปลงทุนสหรัฐอย่างที่บอกหรอกแต่ว่าซื้อเวลาได้ปี2ปีนะ ที่สหรัฐยังไม่ขึ้นกำแพงภาษีอ่ะแบบที่2ใช่ไหมครับ แบบที่3ก็คือไม่สนใจหรอกไปคุยกับสหรัฐทำไมเพราะว่าคุยไปเนี่ย สหรัฐก็ซัดจีนอยู่ดีอะสุดท้าย
อืม
นะครับสหรัฐอยากจุดประสงค์มันคุยกันไม่ได้อะเพราะสหรัฐอยากเป็นที่หนึ่งอะนะครับจีนก็อยากเป็นที่หนึ่งอะนะครับเพราะฉะนั้นไม่คุยอะนะครับจีนเจ็บตอนนี้สหรัฐจะขึ้น tariff ขึ้นเลย นะครับจีนก็จะทนของจีนเองจีนก็ขายในประเทศจีนก็มาขายอาเซียน
อืม
มันก็น่าสนใจว่าเอ้ยทิศทางของสีจิ้นผิงนี่จะเลือกแบบไหน
ครับ
นะครับ แต่วันนี้มันคล้ายๆกับว่า มันยากนะที่จะเลือกแบบแรก
อืม
นะครับแล้วมันก็มีไอเดียในจีนเยอะด้วยนะครับว่ายังไงสหรัฐก็ซัดจีนแน่นอนสหรัฐไม่ยอมหรอกให้จีนมาร่วมระบบการค้าโลกเพราะเดี๋ยวจีนกินรวบเดี๋ยวจีนก็เป็นที่หนึ่ง
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็มีไอเดียเหมือนกันว่า เออ สหรัฐก็ซื้อเวลาเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้สหรัฐจะไปจัดการเรื่องอื่นก่อนแต่เดี๋ยวสหรัฐจัดการเรื่องยูเครนรัสเซียเสร็จจัดการอะไรเสร็จสุดท้ายก็กลับมาเล่นจีนอยู่ดีอะ
ครับ
นะครับแต่อันนี้ก็เลยน่าสนใจว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะมีดีลที่บอกว่า เป็นดีลถาวรนะครับ
อืมครับครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ